สวัสดีครับ ก็หลังจากที่เราได้ ใช้รถไถปั่นนาไปแล้วนะครับ พอปั่นเสร็จปุ๊บเราก็จะใช้ไอ้กลมๆนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ น่ะวิ่ง นะครับ วิ่งเพื่อให้ดินเนี่ยละเอียดนะครับดูครับเหยียบแข่งกันน่าดูเลยนี่ต้องเครื่องแรงจริงนะครับ ดูครับ เขาจะมาเป็นทีมนะครับแก๊งนี้จะมาเป็นทีมนะครับ นี่ ดูครับดูครับเร่งครับโอ้โห กระจายนะครับ ดูไอโอ๊กนะครับไอโอ๊กยันน่องนะครับ ยังเปิดยันน่องนะครับ ก็เขาก็จะย่ำไปอย่างนี้จะไปจนป่าดินจะเละนะครับ ย่ำให้เละไปเลยนะครับน่ะ นี่ครับ ก็ ทีมนู้นก็ย่ำแปลงนู้นนะครับนู่นไกลๆนู่นนะครับ ก็เขามากันอันนี้จะมากันเป็นแก๊งนะครับประมาณแก๊งละประมาณ 7-8 คันนะครับเหมือนเจ้าที่แล้วครับเจ้าที่แล้วก็ 7-8 คันนะครับก็ผัดกันย่ำนะครับ อาจจะสัก5 ไร่ 3 คันหรือว่า10 ไร่ 3 คันนะครับก็ช่วยกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้วิ่งวนกันอย่างเงี้ยครับเขาจะวิ่งตามกันอย่างเงี้ย ครับเดี๋ยวก็ดูครับวิ่งตามกันมานะครับ นี่ครับ โอ้แรงนะครับแรง ครับ ครับรถไถย่ำนา ย่ำกันมันนะครับก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ